สวัสดีค่ะทุกคน ผลสุดท้ายรดน้ำต้นไม้เองเด้อค่ะ ฝนไม่ตกมีแต่ลมค่ะทุกคน บรรยากาศ อันนี้ยามเย็นค่ะ ถ้าไม่ตกก็ เอ้ย ถ้าไม่รดก็ต้นไม้ตายหมดค่ะ มะละกอกำลังออกดอก เนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ตกก็คือแย่เลย เอ้ย ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็ไม่รด คือต้นไม้แย่เลยค่ะทุกคน มา มารดต้นไม้ด้วยกัน ลำบากแท้ กำลังออกลูก โอ้ สายยาง ไอ้นี่กัน โอ้ เดี๋ยวทางนู้นอีกก่อน ฝั่งนู้นอีกค่ะทุกคน น้ำก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าน้ำมันลดหมดเลย น้ำในบ่อก็ลดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน นู่นน่ะ กะเพราบ้านเราเนาะ กะเพราโคราช เดี๋ยวจะต้องตัดยอดมันออก ไอ้ดอกมันออก ดูสิ แห้งกรอบขนาดไหนดูเอา ฝรั่ง ฝนไม่ตกใส่เนาะ เราก็ต้องรด แห้งกรอบเลย ตะไคร้นี่ เป็นตะไคร้ที่ทนที่สุดก็ยังแห้งขนาดนี้ค่ะ คิดดูค่ะทุกคน ดูมะละกอกำลังออกดอก เปียกหมด อ้อยเยาะเลย เนี่ยมะละกอออกดอกนี่ ร่วงหมด โอ้ย ออกดอกหลายรอบ โอ้ย ดูฝั่งมัน ลมแรงมาก ลมแรง ไม่คิดว่าฝนจะตกดอก ก็ดูเท่านั้น เมื่อคืนเมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานก็เหมือนจะฝนจะตก ไม่ตกเด้อทุกคน สรุปฝนไม่ตกนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> ว้าย ดู เกาะกางเกงฉันอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน